ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันศุกร์เป็นวันศุกร์ที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2564 หรือปี 2021 สำหรับประเด็นสาระในส่วนของลำไยนะครับ ที่เราจะนำเสนอเป็นมุมมองเป็นแนวคิดในวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของกระบวนการทำสารลำไย สารลำไยก็คือสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรต ซึ่งในส่วนของกระแสในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ผลิตลำไยเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้เพื่อที่จะทำการผลิตลำไยนอกฤดู แต่การกระบวนการทำสารลำไยนั้นเราต้องเข้าใจว่าองค์ประกอบของการทำสารลำไยมันมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือ เรา จะต้องให้สภาพต้นนั้นมีความพร้อม เมื่อสภาพต้นมีความพร้อม เขามีความสมบูรณ์อันนั้นคือหลักที่หนึ่ง หลักที่สองก็คือการให้สารเข้าไปเป็นสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตซึ่งในปัจจุบันมีหลากหลายรูปแบบครับอาจจะมีผสมมาขายเป็นชนิดน้ำเป็นแกลลอน หรืออาจจะมีการรับจ้างทำก็แล้วแต่อันนั้นเราไม่พูดถึง ประเด็นก็คืออยู่ที่คุณสมบัติของสารเหล่านั้นเขาก็จะไปเร่งกระบวนการหายใจคายน้ำคือกระบวนการนี้จะเป็นการแปรสภาพแป้งน้ำตาลให้เป็นในรูปของพลังงาน แล้วกระบวนการเร่งการหายใจคายน้ำก็จะทำให้สภาพของลำไยคือใบนั้นพร้อมมีความสะสม พลังงานและก็พร้อมต่อการออกดอก นี่เป็นประเด็น ในส่วนของ บทบาทหน้าที่ ทีนี้เราก็ต้องหันกลับมาดูครับว่าในความพร้อม คือสภาพต้น การให้สารทุกวันนี้เรามีเทคนิคมากมาย ซึ่งเราก็จะอธิบายภายหลัง แต่ตัวการที่3ครับประเด็นก็คือเรื่องของการตลาด การที่เราจะเลือกการตลาดในช่วงสำคัญของลำไยมันก็จะมีช่วงเทศกาลตรุษจีนวันชาติจีนวันศาสตร์วัดการเชงเม้งอันนั้นคือเทศกาลซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะต้องคำนวณการทำสารลำไยที่6เดือน10วัน6เดือน20วันหรือไม่เกิน7เดือนเราจะต้องเก็บเกี่ยวก่อนถึงเทศกาล เพราะฉะนั้นการกำหนดมาตรการตรงนี้แหละครับเราก็จะต้องเป็นผู้เลือก ทีนี้ในการเลือกเองนั้นมันก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าสภาพต้นของเราพร้อมไหมสภาพสิ่งแวดล้อมปริมาณน้ำฝน ในแหล่งที่ฝนตกชุกเราก็จะทำไม่ได้ในแหล่งที่เราไม่มีน้ำคือขาดแคลนน้ำเราก็จะต้องทำลำไยหน้าฝน แต่ในแหล่งที่เรามีน้ำดีเราก็ต้องทำลำไยในช่วงฤดูแล้ง และในกรณีถ้าฝนตกชุกเราอาจจะต้องเลื่อนการทำสารไปให้ช้าออกไปเพื่อให้จังหวะดอกบานมีปริมาณฝนที่น้อยอันนี้คือข้อมูลโดยคร่าวๆเพื่อที่จะให้ท่านได้เห็นภาพ เพื่อความสำเร็จ เพราะนั้นเราก็ต้องมาดูในรายละเอียดลึกๆลงไปอีกว่ากระบวนการบริหารจัดการจะทำอย่างไร ถ้าเรามาดูในลำไยธรรมชาติเชียงใหม่ลำพูนช่วงนี้เดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาเราจะต้องทำให้ลำไยไม่ออกมาในช่วงนี้ด้วยเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะได้รับผลกระทบจากธรรมชาติอากาศที่หนาวเย็นในช่วง เดือนมกราคมกุมภามันก็จะทำให้ลำไยออกดอกเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูขั้นตอนที่สำคัญก็คือการเตรียมคุณภาพของใบ คือเราจะต้องทำสภาพใบให้เขาสมบูรณ์พร้อมสับอาจจะเป็น3ใบ4ใบหรือ5ใบก็แล้วแต่ อันนี้คือขั้นตอนที่1ที่เราต้องดำเนินการ จากขั้นตอนที่1ก็มาเป็นขั้นตอนที่2เมื่อเตรียมใบพร้อมแล้วเราก็มาสู่ขั้นตอนของการกระบวนการให้สารหรือการวิธีการให้สารลำไย จะเป็นโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตก็ตามก็ต้องให้อย่างถูกต้อง เพราะหลังจากกรณีของการให้สารแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนแฝงอยู่คือขั้นตอนชักนำให้ออกดอก เพราะฉะนั้นกระบวนการให้สารกับการชักนำให้ออกดอกของลำไยเนี่ยมันจะไปรวมอยู่ในขั้นตอนเดียวกันเป็นขั้นตอนเดียว จากขั้นตอนที่2ก็ไปสู่ขั้นตอนที่3ก็คือเรื่องของกระบวนการพัฒนาคุณภาพของผลเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในเรื่องของปริมาณขนาดน้ำหนัก วันเวลาที่เก็บเกี่ยวเรื่องนี้สำคัญมาก ในขั้นตอนที่3นั้นผมได้อธิบายไว้แล้วว่าเราจะต้องสามารถกำหนดขนาดจำนวนผลแล้วก็วันที่เราจะเก็บเกี่ยวเพราะเรามีปัญหาด้านแรงงานปัญหาด้านการตลาดมากมายที่เคยเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างเช่นใครก็ตามที่มีลำไยแล้วไม่มีการบริหารจัดการพอไปถึงวันที่ 8 9 10 เมษายนไม่มีแรงงานเก็บเกี่ยวเพราะแรงงานกลับบ้านหมดก็จะทำให้ท่านเกิดปัญหาทันทีเพราะฉะนั้นใน3ขั้นตอนเหล่านี้แหละครับเป็นหลักสำคัญที่ผมจะมาสรุปให้ท่านเห็นภาพอีกครั้งหนึ่งโดยชัดเจน เรามาเริ่มต้นจากขั้นตอนที่1นะครับคือการประเมินว่าอย่างเรามีลำไยเนี่ยเราจะทำสารลำไย ทำชุดไหน ตรงนี้มีเหตุผลที่สำคัญเลยนะครับไม่ใช่ว่า พอเราเห็นคนอื่นเขาทำเราก็ทำตามหรือว่าเห็นว่าตอนนี้ราคาดีที่สุด เราก็ไปทำชุดที่ราคาดีที่สุด ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับหลักการในข้อที่1นั้นเราต้องมาประเมินถึงสภาพต้น ว่าเรามีขนาดต้นเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ความสมบูรณ์ในระดับไหน เราควรจะทำใบออกไปอีกสักกี่ใบ เพื่อที่จะให้ใบนั้นมีปริมาณความ สมบูรณ์เพียงพออันนั้นคือมุมที่1ที่เราต้องมองก่อนเสร็จแล้วเราก็ต้องไปดูว่าในสภาพองค์ประกอบโดยรวมของสวนลำไยของเราเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ไหนมีน้ำหรือไม่มีความปลอดภัยเรื่องภัยแล้งไหม เรามีแหล่งน้ำดีพอหรือไม่ที่เราจะไปทำลำไยในชุดที่ไม่ใช่หน้าฝนและถ้าเราไม่มีแหล่งน้ำเราก็จะต้องปรับระบบเข้ามาเป็นการผลิตลำไยในช่วงฤดูฝน อันนี้เป็นองค์ประกอบที่อยากจะยกตัวอย่าง ก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับมันยังมีส่วนรวมอีกว่าในสภาพที่มีฝนตกชุกอย่างเช่นเขตจังหวัดตราดเขตอำเภอขลุงในดังด้านเขื่อนคีรีธานลงไปหรือจะไปในด้านของ บางอำเภอที่เราทราบดีอยู่แล้วว่าปริมาณฝนเนี่ยมันจะตกหนักตกมาก ถ้ามันตกหนักตกมากเนี่ยเราจะไปทำลำไยในชุดนั้น มันก็จะต้องเสียหายตอนไหนตอนที่ดอกบานฝนตกลงมาก็ มีแต่ความเสียหายเพราะนั้นเราก็ต้องหลบมาทำในช่วงใดที่เราคิดว่าปลอดภัย อันนี้เป็นเหตุสำคัญทีเดียวเพราะว่ามีบางส่วนนะครับอย่างเขตมะขามเนี่ยบอกไม่เอาแล้วลำไยโค่นทิ้งหมดแล้วทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะว่าเราไปทำตามการตลาดแต่เราไม่ได้มองสภาพฝนในเขตพื้นที่เราว่าปริมาณฝนเขาเว้นวรรคให้ช่วงไหนเราควรจะทำฐานเมื่อไหร่ออกดอกบานเมื่อไหร่นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นกรณีทำสารในเดือนสิงหาเนี่ยเมื่อก่อนนี้เป็นกระแสครับวันที่10วันที่12วันแม่แห่งชาติ12สิงหาคม เราก็จะทำสารกันแต่ปัจจุบันเราทราบดีครับว่าถ้าทำสารตรงนี้เนี่ยเพราะตอนดอกบานเจอฝนหนักทุกที ดอกก็จะกลายเป็นตัวผู้ดอกก็จะเน่าเพราะฉะนั้นก็หลบไปครับไปทำกันเป็นที่วันที่20กว่าสิงหา อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้เห็นว่าเราต้องดูในพื้นที่ของเราด้วย อีกส่วนหนึ่งถ้าใบยังไม่พร้อมเราก็เลื่อนออกไป อย่างเช่นกรณีในเขตอำเภอขลุงเนี่ยบางครั้งก็ไปทำเอาปลายสิงหาแล้วก็ต้นกันยายน นี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องเอามาประเมิน เพราะประเมินเสร็จแล้วเราถึงกำหนดวันเวลาว่าเราควรจะทำสารชุดไหนอย่างไร เฉพาะข้อที่หนึ่งนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องของความรู้รอบตัวเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้าท่านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเราก็ลองไปหาข้อมูลดูว่า ผู้ปลูกลำไยในแต่ละสวนของเราในเขตตำบลเราในเขตของเราเนี่ยเขาเจอปัญหาอะไรเอาค้างคาว เราก็ต้องรู้นะครับว่าค้างคาวเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ แล้วค้างคาวเนี่ยมันจะเข้าถ้ำฟักลูกกกลูกเมื่อไหร่ ลำไยเนี่ยถ้าเราผลผลิตออกชุดนั้นมันก็จะไม่เสียหายแต่ถ้าเป็นชุดที่มันกำลังออกมาอาละวาดเราก็จะเสียหายลำไยก็จะถูกตี นะครับเราก็ต้องไปเปลืองแรงงานเพราะฉะนั้นสิ่งองค์ประกอบสภาพแวดล้อมความเหมาะสมในข้อที่หนึ่งนี้เนี่ยมันก็จะมีสองด้านด้านคือสภาพแวดล้อมของสวนกับสภาพของต้น ซึ่งในสภาพของต้นนั้นจริงๆแล้วเราให้น้ำหนักความสำคัญมากที่สุดเลยนะครับเกี่ยวกับปริมาณใบและก็คุณภาพของใบ เพราะฉะนั้นการเตรียมสภาพต้นให้พร้อมต่อกระบวนการทำสารตามที่เราได้ตัดสินใจว่าเราจะทำสารเมื่อไหร่เราก็จะต้องมาย้อนดูแล้วว่าสภาพของต้นหรือคุณภาพของใบนั้นเรามีเพียงพอหรือไม่ ถ้ายังไม่เพียงพอเรากำหนดคาดการณ์ว่าในข้างหน้าเราควรจะทำใบกี่ใบ เพราะฉะนั้น เมื่อท่านวางแผนแล้วเนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวเราจะต้องทำการตัดแต่งอย่างรวดเร็วการตัดแต่งพร้อมกันการกระตุ้นใบอ่อนพร้อมกันการจัดการพร้อมกันจะทำให้ใบลำไยทั้งแปลงเนี่ยมีความสม่ำเสมอ ถ้าเราตัดแต่งที่มีความแตกต่างกัน เราก็จะไม่สามารถที่จะทำให้ลำไยทั้งแปลงนั้น มีความสม่ำเสมอได้เพราะการตัดแต่งเป็นการกระตุ้นให้แตกใบอ่อน ในขณะเดียวกันในความสำคัญตรงนี้หากบางแปลงเรามีคุณภาพใบที่พอใกล้เคียงดีแล้วเราก็อาจจะมีกระบวนการจัดการแค่เพียงใบอ่อนหนึ่งใบ ก็เพียงพอต่อการทำสารหรือจะเป็น3ใบ ก็เพียงพอต่อคุณภาพในการทำสารอันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์เป็นเทคนิคที่เราชาวสวนต้องให้น้ำหนักความสำคัญมากเช่นเดียวกัน ต้องไม่ลืมนะครับ คุณภาพของใบจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การทำสารของเราประสบความสำเร็จได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ หลายท่านครับไปเจอปัญหาเรื่องนี้มากทีเดียวเพราะว่าตอนที่คุณภาพใบไม่ดีทำสารแล้วมันออกดอกดีพอออกดอกดีแต่ว่าตอนเก็บเกี่ยวผลผลิตกลับไม่ดี ก็เพราะว่าเขาไม่มีใบเป็นโรงครัวเรื่องนี้สำคัญเป็นลำดับหนึ่งทีเดียวที่ท่านต้องทำความเข้าใจกับสภาพอากาศกับ การเตรียมของใบจึงจะเข้าไปสู่ระยะที่2คือเรื่องของกระบวนการทำสารถัดจากในส่วนของการประเมินในข้อที่1แล้วเราก็กำหนดวัน ว่าเราจะทำสารชุดไหน ตรุษจีนวันชาติจีนศาสตร์จีนนะครับ ตรุษจีนก็เดือนกุมภาต้นเราก็ต้องเก็บที่ธันวามกราศาสตร์จีนสิงหา วันชาติจีนตุลา เชงเม้งเมษาเราก็กำหนดวันเก็บเกี่ยวให้ชัดเจนแต่ว่าท่านต้องเก็บเกี่ยวก่อนถึงเทศกาล ประมาณ15วัน จึงจะเข้าสู่แผนได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูข้อที่2แล้วว่าในข้อที่2นั้นก็คือกระบวนการขั้นตอนในการทำสารและก็การชักนำให้ออกดอกในกระบวนการขั้นตอนของการทำสารและการชักนำให้ออกดอกนั้น มันจะต้องมีองค์ประกอบมากมายในรายละเอียด ซึ่ง ขั้นตอนนี้เนี่ยมันจะมีเป็นเอกสารมีข้อมูลมีคำแนะนำอย่าง กรณีคู่มือการผลิตลำไยของเจียไตก็จะมีขั้นตอนที่ชัดเจน ท่านก็ไปหาเอกสารดูได้หรือเข้าไปที่ Facebook นะครับ Facebook ก็จะมี Facebook ของบริษัทเจียไต ไปเปิดดูเอกสารเหล่านั้นได้ พี่น้องเกษตรกรครับในขั้นตอนนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเทคนิค ระหว่างขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่3เหตุผลก็คือว่าบางครั้งในระหว่างที่สภาพต้นไม่พร้อม เราก็จะมีขั้นตอนในการทำสารอีกรูปแบบหนึ่ง ส่วนขั้นตอนถ้าสภาพต้นพร้อม เราก็จะมีขั้นตอนอีก ในขั้นตอนหนึ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นว่า เรามีสภาพใบที่พร้อมแต่ยังไม่ได้ระยะเวลาทำ เราก็จะมีขั้นตอนของการบ่มใบคือการป้องกันการบ่มก็คือการป้องกันใบแก่ไม่ให้แตกใบอ่อนออกมา แล้วก็ป้องกันใบอ่อนไม่ให้ออกมาหรือใบอ่อนที่มีอยู่ในบางส่วนก็จะต้องเร่งให้แก่ นั่นคือยกตัวอย่างให้เห็นว่าขั้นตอนเหล่านี้ ถ้าอีกขั้นตอนหนึ่งคือเรายังพบว่าความสมบูรณ์เรายังไม่พร้อม เราก็จะต้องทำใบต่อไป ซึ่งเราใช้เวลาแค่เพียง15วันเราก็สามารถเพิ่มปริมาณและคุณภาพของใบได้เพื่อเข้าไปสู่ขั้นตอนในการทำสาร พอไปถึงขั้นตอนในการทำสารแล้วอัตราการใช้สารท่านที่ติดตามรายการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านก็จะเห็นเลยนะครับว่าเราให้คำแนะนำอย่างละเอียดถี่ถ้วน หรือท่านอาจจะไปเปิด ฟังใน Facebook ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีย้อนข้อมูลไปดูในสัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็จะเห็นว่าในทุกขั้นตอนเนี่ยเราสามารถทำสารได้ทั้งสิ้น เราก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนตรงนี้ภายในระยะเวลา15วันผมอธิบายว่าการทำสารอยู่ในระยะเวลา15วัน เราก็ถือว่าเป็นกระบวนการเสร็จ ในขั้นตอนที่2เนี่ยทำสาร 15 วันส่งเสริมการออกดอกอีก 15 วัน รวมแล้วเป็น 30 วันไม่เกิน 45 วัน ในขั้นตอนที่2นี้เนี่ยมันจะมีเป็น2ขั้นตอนอยู่ครับคือให้สาร บางครั้งเนี่ยนะครับเรา1บวก1ไม่ใช่เป็น2เพราะว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่เราอาจจะต้อง ติดตามฟังอย่างเช่นเราทำสารไปแล้วปรากฏว่าผลไม่ประสบความสำเร็จ เพราะใบอ่อนมันออกใบมันเดินยอดมันกลางร่มมันเป็นไม้กวาด หรือมันเป็นใบอ่อนเราก็ต้องเข้ามีขบวนการเข้าไปดำเนินการให้สารต่อเพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้ จึงเป็นขั้นตอนของการให้สารและก็ส่งเสริมการออกดอกซึ่งเราใช้ระยะเวลาตรงนี้35 วัน ไม่เกินนะครับ45 วันเราก็ถือว่าสร้างดอกได้ 100% หรืออาจจะ 80% ก็ตาม แต่ถ้าเราผิดพลาด ไปจนถึง60 วัน มันมีนะครับมีบางปีที่เจอสภาวะอากาศที่หนาวเย็นแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จ อันนั้นก็ว่ากันไปอีกขั้นตอนหนึ่ง เพราะฉะนั้นในส่วนของลำดับนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องสองเรื่องซ้อนกันอยู่คือทำสารแล้วก็ส่งเสริมการออกดอก ประเด็นมันมีหลักการอยู่ตรงที่ว่าถ้าเรามีสภาพต้น ที่พร้อมแล้วคือเป็นใบแก่ นานแล้ว ก็หรือทำสารที่ใบแก่ก็แสดงว่าเขาสะสมความสมบูรณ์ไว้ที่ใบแก่แล้วอันนั้นใช่ แต่ถ้าในกรณีที่เราไปทำสารที่ใบอ่อน เราก็จะมีขั้นตอนว่าหลังจากทำสาร15วัน เราก็จะต้องมีขั้นตอนในการเสริมความสมบูรณ์เพื่อส่งเสริมการออกดอกไปอีก15วันรวมเป็น30วันเพราะฉะนั้นขั้นตอนเหล่านี้จึงเป็นสูตรต่างหากที่แยกออกมา เป็นสูตรสำหรับการส่งเสริมการออกดอกนั่นเองเพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีที่มีความผิดพลาดใดๆในขั้นตอนที่2เราก็ยังแก้ไขได้จาก30วันไปเป็น45วันไปเป็น60วัน เพราะฉะนั้นในอีก15หรือ30วันหลังนี้เป็นการแก้ปัญหาก็คือเพื่อที่จะทำให้แผนขั้นที่2เราบรรลุเป้าหมายหรือประสบความสำเร็จ จากกรณีของ ขั้นตอนที่2เสร็จแล้ว ก็จะไปสู่ขั้นตอนที่3ซึ่งถือว่าเป็นหลักสำคัญก็คือเรื่องของการเพิ่มปริมาณผลผลิตตั้งแต่กระบวนการจัดการดอกบานการผสมเกสรนะครับการนำผึ้งมาช่วยการทำให้ดอกสมบูรณ์แข็งแรงการตัดแต่งผลเพื่อควบคุมปริมาณผลไปจนกระทั่งถึงการเพิ่มความสมบูรณ์เพื่อป้องกันผลแตก ผลเน่าผลร่วงซึ่งมักจะเกิดความเสียหายในเดือนกุมภาพันธ์ เพราะลมทะเลเข้าฝนตกฟ้าปิดบางครั้งโรคเน่าก็เกิดการระบาดในขั้นตอนที่3เหล่านี้เนี่ยมันมี2มุมนะครับที่ท่านจะต้องพิจารณา คือเขาจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด4เดือนหลังจากดอกบาน หลังจากดอกบานแล้ว เราก็จะทราบดีว่า ลำไยนะครับลำไยนั้น เขาจะมีระยะเวลาของเขา ถ้าเราจะเริ่มต้นจากการทำสาร ก็คือ วันที่เราเริ่มทำแล้วเรามาจดบันทึกมันก็จะอยู่ที่เร็วที่สุดก็คือ6เดือน10วัน หรือ7เดือนขึ้นไป ถ้านะครับปีนั้นเกิดสภาวะอากาศที่หนาวเย็น ถ้าเราจะทอนตรงนี้ออกมา ก็คือทำสาร1เดือน เราได้ดอกแล้วก็เป็นช่วงระยะดอกบานอีกประมาณ15วันหรือ2สัปดาห์หลังจากนั้นก็เป็นระยะผลอีก4เดือนก็จะเป็น6เดือน10วัน6เดือน15วันโดยประมาณ ดังนั้นในช่วงขั้นตอนนี้จะใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน เราจะต้องมีมุมมองตรงหลักสำคัญอยู่ตรงที่ว่า ทำอย่างไรเราถึงจะบริหารจัดการให้ผลผลิตลำไยของเราเนี่ยไม่เน่าไม่แตกไม่ร่วงไม่เสียหายอันนั้นคือส่วนที่1ส่วนที่2ก็คือเก็บเกี่ยวอยู่ในกรอบเวลาที่เราเป็นผู้กำหนด ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าลำไยดกมากมันจะใช้เวลา7เดือนกว่า ถ้าลำไยผ่านฤดูกาลที่หนาวมากการบริหารจัดการไม่ดีมันก็จะใช้เวลาที่7เดือนครึ่ง แต่ถ้าลำไยมีผลผลิตไม่มาก เขาก็จะเก็บเกี่ยวที่6เดือน10วันถ้าลำไยมีผลผลิตมีความสมบูรณ์ตัดแต่งดีมีการบริหารจัดการดีก็อยู่ในช่วง6เดือน10วันขึ้นไปนะครับเพราะนั้นในการวางแผนตรงนี้แหละครับ การตัดแต่งผลการบำรุงผลก็จะอยู่ในขั้นตอนที่3รวมถึงถ้าผลดีมีความสมบูรณ์มันก็จะไม่มีความเสียหายเพราะฉะนั้นขั้นตอนในขั้นตอนที่3ตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นเรื่องของการรวบรวมเทคนิคต่างๆนำไปสู่เป้าหมายเรื่องผลผลิตแล้วก็ไปเรื่องของคุณภาพ เพราะมันมีผลต่อราคาอย่างลำไย ถ้าเราจะทำเป็นเบอร์4อ้วนเราอย่าไปทำเบอร์4ผอมถ้าเบอร์4ผอมน่ะมันมีโอกาสเป็นความเสี่ยงเราก็ทำเบอร์4อ้วน พอทำเบอร์4อ้วนแล้วเราค่อนข้างจะปลอดภัย ช่วงใดก็ตามครับที่ตลาดมันมีปัญหามากเราได้เบอร์4อ้วนเราก็ปลอดภัยแต่ถ้าช่วงที่ตลาดเกิดมีความขาดแคลนในด้านของผลผลิตเบอร์4ผอมผู้ส่งออกเองเขาก็ต้องเอาเราก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้อีกเช่นเดียวกันจากเบอร์4อ้วนก็เลยกลายเป็นเบอร์3เบอร์3ก็กลายเป็นเบอร์2เบอร์1ก็กลายเป็น AA ไป เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับเป็นหลักที่ท่านต้องนำมาพิจารณาก่อนถ้าเรายังทำไม่ได้เราก็ต้องบำรุงต้นต่อไป คือหมายความว่าถ้าเราสรุปแล้วด้วยเหตุทั้งปวงเนี่ยเราไม่ได้ เราก็ต้องย้อนกลับมาข้อที่1ใหม่ เพื่อพิจารณาว่าแล้วเราจะเดินในแผนไหน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา3ปีเราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไรล่ะ เพราะเรามุ่งไปข้อที่2กับข้อที่3เราลองหันกลับมาใหม่ครับมาดูความเหมาะสมย้อนกลับมาพิจารณาข้อที่1ก่อน แล้วถ้าเราผ่านข้อที่1เราก็ก้าวเป็นลำดับไปตามขั้นตอนเราก็มีโอกาสที่จะทำให้ลำไยประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวที่ทำให้เราเกิดการผิดพลาดนะครับในการกำหนดแผนการทำลำไยเนี่ย ราคาครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะมองด้านราคาเป็นตัวตั้ง แต่ว่าถ้าหากว่าเราตั้งโดยด้านของราคาแต่ว่าสภาวะของน้ำของสภาพดินฟ้าอากาศเราไม่เหมาะสม มันก็จะทำให้เราประสบกับความเสียหาย ยกตัวอย่างเช่นเรากำหนดว่าเราจะทำในช่วงเทศกาล แต่ปรากฏว่าในพื้นที่ของเรา เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกชุกที่อื่นเขาแล้งเขาดอกบานและเขาไม่มีปัญหาแต่ของเราฝนตกอย่างต่อเนื่อง เราจะไปทำตามเขา เราก็หวังว่าจะได้ราคาดีแต่พอถึงเวลาดอกบานเนี่ยเราไม่ติด นี่คือตัวอย่างจึงทำให้เรานั้นมีผลผลิตที่น้อยไม่ได้คุณภาพเสียหาย เราก็เลยไปกำหนดว่าลำไยเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าหากว่าเราลองคิดอีกมุมหนึ่งนะครับอย่างราคา50 บาทเนี่ยเรามาดูราคาที่สัก30 บาท แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรานั้น มีลำไยที่มีปริมาณมีคุณภาพ เราได้ขนาดได้น้ำหนัก ถึงแม้ว่าราคาจะหย่อนลงมาที่30แต่เราก็จะได้เม็ดเงินที่มากขึ้น มุมตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญกับการวางแผนทั้งโครงสร้างเลยผมย้ำนะครับว่าอย่ามองราคาอย่างเดียวเราก็ต้องมองในส่วนของสภาพต้นสภาพความพร้อมสภาพดินฟ้าอากาศ แล้วเราก็ประเมินแผนการผลิตไปสู่การตลาด ราคาไม่สูงสุดโต่งแต่เราได้คุณภาพได้ปริมาณมากเราก็จะมีเม็ดเงินออกมามากกว่า ที่เราจะไปทำแบบความเสี่ยงนี่คือ ประเด็นแรกเลยนะครับสำหรับการคิดการวางแผน ดังนั้นในส่วนของเมื่อเราสรุปประเด็นตรงนี้ทุกขั้นตอนแล้วนะครับเราก็จะต้องก้าวเข้าไปสู่ขั้นตอนในแต่ละขั้นแต่ละขั้น หลังจากที่เรากำหนดเป้าหมายการผลิตของเราชัดเจน เราก็ต้องมาดูในเรื่องของการเตรียมสภาพต้น ในการเตรียมสภาพต้นก็คือกระบวนการที่ทำให้เขาแตกใบอ่อนพร้อมกันทั้งแปลงสม่ำเสมอทั้งแปลงแล้วก็มีปริมาณใบที่เพียงพอต่อการที่เราจะไปเข้าสู่กระบวนการทำสาร ซึ่งผมให้น้ำหนักความสำคัญนะครับตั้งแต่เรื่องของกระบวนการตัดแต่ง ในขั้นตอนการเตรียมสภาพใบการตัดแต่งอย่างรวดเร็วการตัดแต่งที่มีคุณภาพรวมถึงการให้ ปัจจัยในลักษณะของการสนับสนุน โดยเฉพาะในส่วนของการส่งเสริมการให้อาหารทางดิน และก็ให้อาหารทางใบ เมื่อเราได้ใบตามแผนการผลิตของเราแล้ว เราก็จะไปสู่ขั้นตอนที่2ในขั้นตอนที่2นั้น เราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของกระบวนการที่จะให้สาร การให้สารนั้นเป็นลักษณะของเทคนิคในปัจจุบัน มีทั้งระบบการให้ทางดิน การให้ทางใบ ร่วมกัน หรือแยกกันในกรณีให้ทางใบอย่างเดียวก็ได้ หรือเราจะราดทางดินอย่างเดียวก็ได้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเทคนิค ในขั้นตอนนี้ผมมีสาระความรู้ สรุปไว้เป็นประเด็นทุกขั้นตอนในแต่ละสภาพอากาศ ผมย้ำนะครับว่า กระบวนการให้สารนั้นต้องไปดูองค์ประกอบ ของหลักการ2ประการก็คือ หลักการที่1คือคุณภาพของใบ หมายความว่าอายุใบ เป็นใบแก่หรือเป็นใบอ่อน ในกรณีที่เป็นใบแก่ก็ต้องมีหลักการให้แบบหนึ่ง การเป็นใบอ่อนก็มีการให้ทางใบในการให้สารอีกรูปแบบหนึ่ง ส่วนกรณีถ้าเราไปดูข้อมูลที่2คือสภาพฝน ในสภาพฝนที่ตกชุก เราก็จะต้องมีหลักการ อีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน อย่างเช่น กรณีของการให้ทางดิน เราจะให้อย่างไร กรณีให้ทางใบ เราก็จะมีอัตราระหว่างฝนชุกกับฝนที่ตกน้อย อัตราการให้สารก็แตกต่างกัน ซึ่งในขั้นตอนที่ นี้เราก็จะมีสาระความรู้ให้กับท่านอีกเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเมื่อเราให้สารในขั้นตอนที่2ครบกำหนด ก็จะไปสู่ขั้นตอนที่3ในกระบวนการชักนำให้ออกดอก ในกระบวนการชักนำให้ออกดอกนั้น หมายความว่าจะต้องเป็นการปฏิบัติหลังจากมีการให้สารไปแล้ว 15 หรือ 18 วัน หลังจากให้สารไปแล้ว 15 ถึง 18 วัน เราก็ไปสู่ขบวนการที่ 3 ในการส่งเสริมการออกดอก สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ